มีใครชอบกินข้าวเหนียวมูนเหมือนแค่เลบ้าง เม็ดเงาสวยไม่อืดไม่แฉะ แต่น้ำมูนเนี่ยจะมีความแฉะนิดนึงไม่แห้งจนเกินไป ถ้าใครชอบกินนะคะ ต้องดูคลิปนี้อย่าพลาดคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาทำข้าวเหนียวมูนแบบนั้นแหละค่ะ เม็ดเขาจะสวยเงาไม่อืดไม่แฉะแต่น้ำของเขาจะมีความแฉะนิดนึงกับมะม่วงสุกนะคะ บอกเลยว่าอร่อยฟินสุดยอดเลยค่ะ มาพร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปจดสูตรและดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำกะทิก่อน ใช้เป็นกะทิสด หกร้อยมิลลิลิตร ข้าวเหนียวมูนที่อร่อยและเม็ดเงาสวยนะคะ กะทิเราจะต้องใช้เป็นกะทิสดค่ะเกลือป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำไปตั้งไฟ ให้เกลือละลาย กะทิพออุ่นๆ เอาแค่พอเดือดขอบหม้อนะคะ เดือดแบบนั้นเราก็ยกลงไปพักไว้ให้เย็นสนิทได้เลยค่ะ ข้าวเหนียวค่ะ เราอยากได้ข้าวเหนียวที่เม็ดสวยไม่อืดมาก เราจะแช่น้ำสักประมาณ สาม ชั่วโมงพอ อย่าแช่นานนะคะ ถ้าแช่ถึงกับ หก ชั่วโมงหรือแช่ข้ามคืนเนี่ย มันจะมีโอกาสทำให้ข้าวเหนียวเนี่ยมันพองตัว มีโอกาสได้มากกว่าแช่เวลาน้อย เราแช่ไว้ สาม ชั่วโมง จากนั้นนะคะเราก็นำมาใส่หวด ก่อนแช่เนี่ยเราก็ต้องล้างสักสามน้ำ อันนี้แค่เลไม่ได้ขัดสารส้มนะล้างจนน้ำใสแล้วก็นำมาแช่ สาม ชั่วโมง จากนั้นก็นำไปนึ่งค่ะ ใส่หวดนึ่ง รอบแรกเราจะนึ่ง สิบห้า นาที เพราะเราใช้ข้าวเหนียว หนึ่ง กิโลกรัมเนาะ หาฝาหม้อมาปิดไว้นะคะ นึ่งไว้ทั้งหมด สิบห้า นาที ข้าวเหนียวเนี่ยถ้าเป็นข้าวเหนียวใหม่ก็จะต้องแช่เวลาน้อยลงนะ ถ้าเป็นข้าวเหนียวเก่าเนี่ยก็เพิ่มเวลามากขึ้นสัก สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ เพราะข้าวเหนียวเก่ากับข้าวเหนียวใหม่เวลานึ่งเนี่ยจะได้ความแฉะความนิ่มออกมาไม่เหมือนกันค่ะ เมื่อครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วเดี๋ยวเราก็กลับด้านนะคะ เอาข้างบนลงล่างข้างล่างขึ้นข้างบน เพื่อให้ข้าวเหนียวสุกเสมอกันค่ะ นึ่งต่ออีกประมาณ ห้า นาที เตรียมน้ำตาลทรายขาวใส่ในกะละมังไว้รอเลยนะคะ น้ำตาลทั้งหมด สี่ร้อย กรัมค่ะ หลังจากที่เรานึ่งข้าวเหนียวจนสุกแล้ว ร้อนๆเลย เรานำมาเทใส่ในกะละมังได้เลย แล้วก็ทำการคนค่ะ คนข้าวเหนียวกับน้ำตาลทรายให้ละลาย หลักการก็คือให้น้ำตาลเนี่ยไปรัดตัวเม็ดข้าวเหนียว เวลาเม็ดข้าวเหนียวโดนน้ำกะทิเนี่ยเขาจะได้ไม่อืดไม่พองค่ะ หลักการง่ายๆค่ะ ค่ะก็คนนะคะ ตรงไหนที่เป็นก้อนๆเนี่ยใช้ทัพพีกดๆคนๆนะคะ เป็นทัพพีไม้ก็จะยิ่งดีแต่ที่บ้านหาไม่เจอเมื่อสักครู่ได้มาเป็นทัพพีแบบนี้ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราคนไปเรื่อยๆนะคะ ให้พอเขาแตกตัวก็ใช้ได้ พอเขาแตกตัวเนี่ยความร้อนมันก็จะยังอยู่เนาะในส่วนกะทิที่เราพักไว้เนี่ยเราทำตั้งแต่ต้นคลิป พักไว้จนเย็นนะคะ ย้ำนะกะทิไม่ต้องร้อนนะคะ กะทิใช้เป็นกะทิเย็นค่ะ ให้ข้าวเหนียวเนี่ยมีความร้อนอย่างเดียวพอ เคยลงสูตรการมูนข้าวเหนียวไว้ให้หลายสูตรแล้ว สูตรนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสูตรนะคะ ที่สามารถเอาไปทดลองทำกันได้ รสชาติความอร่อยเหมือนกันค่ะความเงาความสวยก็เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ นี่แตกตัวแล้วนะคะ ไม่เกาะกันเป็นก้อนแล้วเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็นำกะทิที่เราพักไว้จนเย็นนะ มาใส่ในข้าวเหนียวที่เรา มันยังมีความร้อนอยู่เนาะ ตัวข้าวเหนียวเนาะ ใส่กะทิไปได้เลยค่ะ ก็อย่างที่แค่เลบอกไปนะ การทำข้าวเหนียวมูนจะให้สวยให้กินอร่อย เราจะต้องใช้เป็นกะทิสดกะทิกล่องเนี่ยมูนข้าวเหนียวยังไงก็ไม่เงาไม่สวยนะคะ เผลอๆเนี่ยกะทิจะขุ่นทำให้ไม่น่ากินด้วย กะทิที่ดีคือกะทิสด กะทิสดก็บางทีเราซื้อมะพร้าวเนื้อมะพร้าวขูดมา เราก็นำมาคั้นเอง น้ำก็ไม่ต้องใส่เยอะนะเวลาคั้นกะทิ หรือจะให้ดีเนี่ยให้ที่ร้านที่มีเครื่องเขาคั้นกะทิแห้งมาให้เลย กะทิแห้งเขาจะไม่ผสมน้ำเนาะ เขาจะเอาตัวกากมะพร้าวเนี่ยไปบีบไปคั้นให้ได้กะทิมาเน้นๆเลยไม่ผสมน้ำเลย ตัวนั้นแหละก็จะยิ่งดีค่ะ หกร้อย มิลลิลิตร นะคะ อ่ะ จากนั้นเดี๋ยวก็พักไว้ก่อนสักประมาณ สิบ นาที หาฝาหม้อมาปิดไว้นะคะ พักให้ข้าวเหนียวเขาดูดน้ำกะทิก่อนค่ะ รอบแรกยังไม่ต้องพักนานนะ เมื่อครบ สิบ นาทีเดี๋ยวเรามาคนกันค่ะ ข้าวเหนียวเริ่มดูดน้ำกะทิแล้วเห็นไหมคะ เมื่อสักครู่นี้ยังเปียกๆแฉะๆอยู่เลย อันนี้เริ่มแห้งแล้ว คนอีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้จ้า จากนั้นค่ะ รอบนี้เดี๋ยวเราจะพักไว้ยาวๆเลยสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที หาฝาหม้อมาปิดไว้นะคะ ก่อนพักก็ใช้ทัพพีเกลี่ยเกลี่ยให้หน้าข้าวเหนียวเขาเรียบเนียนสักนิดนึง อันนี้ข้ามมาให้ดูตอนที่พักครบเวลา สามสิบ นาทีแล้ว ข้าวเหนียวเป็นเม็ดเป็นตัวเงาสวยมากๆ เม็ดไม่อืดนะคะเนี่ย แล้วในส่วนข้าวเหนียวมูนของเราเนี่ยจะมีน้ำ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แฉะๆนิดนึงจะไม่แห้งจนเกินไป เหมือนบางเจ้าเนี่ยมันแห้งจนเกินไปมันก็ทำให้ดูไม่น่าทาน เนี่ยซูมดูใกล้ๆเห็นไหมคะ น่ากินเนาะ เม็ดเงาสวยมากๆ ไม่ได้แช่ ไม่ได้ขัดสารส้มนะ ใครจะแช่จะขัดสารส้มก็ได้ แต่ถ้าขัดสารส้มต้องระวังเม็ดข้าวหักนิดนึงนะคะ น่ากินไหม ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูค่ะ สูตรและวิธีทำเนี่ย เดี๋ยวแค่เลจะทิ้งไว้ให้ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิป ไปแคปสูตรเอาโทรศัพท์ที่เราดูนะไปแคปสูตร หรือไปจดสูตรลองทำกันดูนะคะ ได้ผลยังไง เม้นบอกต่อกันใต้คลิปวิดีโอด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ